ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมีรถอีกคันนึงครับผมมานำเสนอเป็น TOYOTA HILUX TIGER ปี 47 หรือปี 04 นะครับผมเครื่อง 2,500 นะครับ ชมรายละเอียดรวมๆรอบคันกันก่อนนะครับ หน้าหลังเดิมนะครับผมคันนี้ เอกสารชุดโอนลอยครบครับภาษีเต็ม 67 คอกแจ้งลงเล่มเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พร้อมบรรทุกได้เลยครับ ตัวรถได้บางอยู่นะครับผม ยังพอได้อยู่ สีประมาณ 70% ได้ครับ ภาษีกุมภา67 บางๆครับ ดูรวมๆกันก่อนนะครับผม ยางหลังยังดอกเยอะอยู่ มีเก็บสีนะครับ บอดี้ได้เดิมอยู่ครับมี liner ให้ครบเลย คอกแจ้งลงเล่มเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมครับ มีแหนบให้เสริมแหนบ สีขาวมุกนะครับ ชมภายในห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับ เบาะไอ แผงประตูพอได้อยู่นะครับเดิมๆอยู่มีซ่อมมานิดนึงครับ ภายในสะอาดนะครับ คอนโซลสวยครับไม่มีแตก แอร์เย็นนะครับคันนี้ ไมล์วิ่งได้190,000นะครับคันนี้ เพดานสวยครับยันเพียบเลย ข้ามมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม รถพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ชมห้องหน้าห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะครับผม คานเดิมนะครับเลขปั๊ม ตรงงานอยู่ครบเลย ตัวเครื่องสะอาดนะครับไม่มีเยิ้ม เครื่องสมบูรณ์ครับ ซุ้มล้อเดิมครับ เพจอยู่ครบนะครับผม แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้นะครับ แผ่นกันความร้อนฝากระโปรงยังเดิมอยู่เลย มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เดินเบาเดินเรียบนะครับผม ไม่ไอไม่ดันนะครับ ดูควันดำกันนิดนึงนะครับผม ไทเกอร์คันนี้ผมขายเพียง 79,000 บาทนะครับ รายละเอียดผมลงเบอร์โทรไว้ด้านหน้าคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามช่องนะครับผม ขอบคุณมากครับ